สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาขายปุ๋ยครับ วันนี้ฝนตกแล้วก็ขายปุ๋ยดีครับ นี่ครับ ลูกค้าก็มาแล้ว
ไม่มีเลย ปีนี้ยังไม่ลงเลย
เดี๋ยวนี้เราจะยกปุ๋ยกันนะครับ นี่นะครับ เตรียมส่งลูกค้า ลูกค้ามาปุ๊บเหมาหมดเลยครับ 1888 นะครับ ของมงกุฎ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องสั่งเพิ่มนะครับ ไปสั่งเพิ่มนะครับ ยูเรียก็จะหมดอีกแล้ว ช่วงนี้ขายปุ๋ยดีนะ ฝนตกมานี่ก็ไม่เหลือครับปุ๋ย ปุ๋ยรู้สึกว่าจะแพงนะครับ แต่แพงก็ไม่เหลือนะครับ ตอนถูกๆก็ไม่มีใครสั่งครับ แต่พอตอนแพงก็สั่งกันหมดเลยนะครับ พอน้ำมาก็พากันหว่านนะครับ ไปแล้วครับผม นี่นะครับ นี่คือปุ๋ย ปุ๋ยที่เรามีก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ปุ๋ยที่เราลงปีแรกนะครับ ตอนนี้ก็ขายดีนะครับ อันนี้ก็มาล็อตใหม่ครับ ที่ลงล็อตใหม่นะครับ พอฝนตกก็ขายออกเลยนะครับนี่ ปุ๋ยแพงนะครับ ปีนี้เป็นปีแรกที่ปุ๋ยแพงที่สุดในรอบหลายๆปีนะครับ ตอนนี้ยูเรียกระต่ายอยู่ที่ 800 กว่าบาทนะครับ 840 ถึง 860 บาทนะครับ ไม่ไหวเลยครับนี่คือยูเรียนะครับ นี่คือปุ๋ยยูเรียนะครับนี่ บริษัทเจียไตครับ ฝากบอกเจียไตด้วยนะครับ ว่าปุ๋ยแพงเกินครับ นะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ข้าวกิโลละไม่ถึง 10 บาทเลยนะครับนี่ ข้าวกิโลละ 7-8 บาทนะครับ แต่ปุ๋ยกระสอบละ 800 กว่าบาทนะครับ ดูครับ ไม่รู้ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้เพื่ออะไรครับ ที่ขายปุ๋ยแพงนี่ครับ จนปีแรกผมก็โดนปุ๋ยแพงแล้วครับ ก็เลยไม่รู้ว่าจะใช้สูตรไหนบ้างนะครับ ก็ที่มีก็จะมีพวก 16 16 8 ผมจะเน้นที่ 16 16 8 นะครับ ลองลงของมงกุฎนะครับ แล้วก็จะมี 15 15 นะครับ ของกระต่ายนะครับ อันนี้คือหลังจากใส่ยูเรียแล้วก็เขาก็ว่าจะใส่สูตรเสมอนะครับ แล้วก็มี 18 88 ของมงกุฎนะครับ เพราะว่าโซนของบ้านผมเขาใช้มงกุฎกับกระต่ายกันนะครับ ก็จะมีหัววัวเดี๋ยวไปดูหัววัวที่ขายดีและราคาถูกอยู่นะครับ ก็ไม่ถือว่าถูกหรอกครับ แต่ก่อนมันก็ 400ครับ ตอนนี้มันก็เรียกมาอยู่ที่ 580 บาทนะครับนี่ ตัวนี้ 16 16 8 เอ้ย 16 88 นะครับ 16 88 ของหัววัวนะครับ สูตรดั้งเดิม แต่คนนิยมก็คือตัวยูเรียเนี่ยครับ ยูเรียที่คือ ทุกคนต้องใช้นะครับ แต่ดันมาแพงนะครับ ผมก็สั่งตามออเดอร์นะ ลูกค้าสั่งเราก็สั่ง เขาก็มาส่งให้นะครับ ดีที่ยังส่งฟรีนะครับ ถ้ามีเก็บเงินค่ารถนี่คงไม่ไหวนะครับ คงไม่ได้อะไรเลยนะครับ เพราะว่าบวกแต่ละกระสอบไม่ได้เยอะมากนะครับ ไม่ถึง 30 บาทนะครับ จะเอา 30 บาทก็ไม่ได้ครับ สงสารชาวบ้านนะครับ คนที่เขามีกำลังซื้อเขาก็ซื้อนะครับ แต่คนที่ไม่มีกำลังซื้อเขาก็ไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่ามันมาแพงนะปีนี้ ก็ที่ผมเล่นก็มีประมาณ 5-6 สูตรแค่นั้นแหละครับ ไม่ต้องไปเล่นเยอะนะครับ เล่นเยอะมันขายยากครับ ปุ๋ยมันแพง นี่คือเพิ่งเริ่มปีแรกนะครับ ที่ขายปุ๋ยนะครับ มีแค่นี้ครับ มี 16 88 มียูเรีย 4600 แล้วก็มี มงกุฎ 1888 แล้วก็มีกระต่าย 15 15 แล้วก็มี 16 16 8 นะครับ สูตร 16 16 8 ก็ มีหลายยี่ห้อนะครับ แต่ผมเน้นมงกุฎเพราะว่ามงกุฎแถวนี้เขาดังนะครับ เป็นมงกุฎนะครับแต่เยอะมีเยอะนะครับทั้ง ไม่รู้อะไรต่ออะไรนะครับปุ๋ยนะครับไม่รู้เยอะมาก แล้วก็ลงให้ที่มันว่าที่เขาจำเป็นที่เขาใช้ประจำนะครับลงที่เขานิยมนะครับไม่ต้องไปลงเยอะลงพอที่จะ เราขายได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับการขายปุ๋ยก็มีประมาณเท่านี้นะครับปีแรก ปีหน้าว่ากันใหม่ครับปีหน้าผมอาจจะสต็อกช่วงต้นปีนะครับ อาจจะลงเป็นพ่วงได้นะครับเพราะจะได้มีกำไรเหลือนะครับ ถ้ามาลงช่วงขายปุ๋ยเลยเนี่ยมันจะแพงนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ก็ได้อยู่ที่700เองนะครับยูเรีย แต่เพิ่งมาขึ้นได้ประมาณ10กว่าวันนี่แหละครับเพิ่งมาขึ้นตอนฝนตกนะครับ ก็ เสี่ยงกับต้องดูฝนด้วยนะครับถ้าไม่ฝนเราก็ไม่กล้าสั่งนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่อยากขายปุ๋ยก็ เช็คราคาแล้วก็เช็คการตลาดนะครับเช็คลูกค้าด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับฟาร์มเจริญทรัพย์ก็จะมีอะไรดีๆมาแนะนำนะครับสำหรับ ร้านขายของชำ ขายส่งขายวัสดุก่อสร้างก็มีทุกอย่างนะครับอยากขายอะไรก็ เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับว่าจะเป็นแนวทางไปทิศทางไหนนะครับการตลาดนะครับแต่ละช่วงนะครับ โอเคนะครับ ถือว่าขายหมดนะครับขายหมดเมื่อวานก็หมดนะครับอันนี้ก็สั่งมาใหม่นะครับ สั่งมาใหม่เมื่อวานก็หมดเกลี้ยงเลยนะครับนี่18 88แล้วก็ยูเรียหมดเกลี้ยงนะครับ ครับสั่งมาใหม่นะครับ อันนี้ก็คงจะสั่งอีกนะครับเพราะว่าฝนยังตกอยู่เรื่อยๆนะครับสั่งอีกนะครับนี่ เมื่อเช้าคนก็มาไปประมาณ20กระสอบนะครับตอนนี้ก็เหลือประมาณ10กว่า นะครับ10กว่าเดี๋ยวสั่งอีกนะครับ เพราะว่าเขามาส่งให้ด่วนอยู่นะครับไม่เกินชั่วโมงหนึ่งเขาก็ส่งให้นะครับ คือมันสะดวกตรงนี้ครับเราไม่ต้องไปสต็อกเยอะนะครับสต็อกเยอะก็เสียเงินนอนเพราะมันแพงครับ10กระสอบก็เป็น 8,000 แล้วเนาะ ถ้า20กระสอบเป็นหมื่นนะครับ ถ้า40ก็หลายหมื่นนะครับ แล้วก็สั่งตามสต็อกทีละ30 40นะครับไม่ต้องไปเป็นร้อยนะครับถ้าเป็นร้อยมันก็ เราต้องใช้เงินหมุนอย่างอื่นด้วยนะ ปีหน้าว่ากันใหม่นะครับปีหน้าว่ากันใหม่แล้วก็ น่าจะลงสักเป็นพ่วงนะครับปีหน้าน่าจะลงยูเรียก่อนนะครับ ช่วงที่มันถูกที่สุดให้มันเหลือที่500นะครับเราค่อยลง พอถึงเวลามันก็จะขึ้นมาถึงที่700นะครับ700-800เนี่ยนะครับ อันนั้นก็คือเราจะมีกำไรช่วงนั้นแหละครับ ต้องเสี่ยงกับฝนด้วยนะครับต้องยอมนะครับ แต่ฝนมันก็ต้องตกอยู่แล้วแหละครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเกี่ยวกับการ ลงปุ๋ยของร้านผมนะครับก็มีประมาณนี้นะครับ ฝากติดตามฟาร์มเจริญทรัพย์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เบอร์เรียกกันได้นะครับ